ค่ะ คุณยายรู้จักพรรคประชาชนด้วยนะ โอ้ น่ารักมากเลยค่ะ โอ้ ขอบคุณคุณยายมากเลยนะคะ โอ้สนับสนุนมากแล้วนี้อยู่กี่คนคะเนี่ย หกคนนะ เออไปค่อยๆเดินตากผ้าค่อยๆเดินนะ ถามรออะไร รอสิบเจ็ดไม่ใช่รอพี่นะ รอรอดูว่าเสาไฟฟ้ามันดับ อ่ารอสิบเจ็ด ได้ค่ะพี่ เดี๋ยวแอนไปประสานให้นะพี่นะ รอสิบเจ็ดนะคะสวัสดีค่ะพี่ขาได้ก็ได้รับเรื่องจากพี่วินนะคะ พี่วินชื่ออะไรนะคะ พี่ป้อมนะ โอเค พี่ป้อมเดี๋ยวประสานให้นะ ขอบคุณค่ะพี่ป้อมนะคะไอ้ที่ถามนี่ไม่ได้รอนะ รอรอพี่เขาตอบว่าเสาอ่ะ มันรออะไรรอสิบเจ็ดนะ ไฟดับ นะ เรามาอยู่ที่นะคะชุมชนหลังสวนธนนะคะ จริงๆแล้วมันเป็นชุมชนที่ติดกับสวนธนบุรีรมย์ ชุมชนนี้ค่ะก็เป็นปัญหาที่เราทราบกันอยู่เนาะเพราะว่ามันจะมีสิ่งกีดขวางแล้วก็ต้นไม้นะคะรกร้างเนาะว่าไปกั้นทางระบายน้ำทำให้น้ำมาเกิดการเน่าเหม็น แล้วการระบายน้ำอ่ะ ก็คือมันไม่สามารถจะระบายได้คล่อง นี่คือสิ่งหนึ่งที่แอนนะก็ได้เชิญนะสำนักงานเขตมานะคะเขตทุ่งครุของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสิ่งแวดล้อมฝ่ายนะคะฝ่ายโยธานะคะได้เข้ามาร่วมดูแล้วก็มีสำนักระบายน้ำนะคะนี้เราจะมาแก้ปัญหาตรงจุดนี้แล้วนะคะ ใช้เวลาในการทำไม่เกินประมาณสองอาทิตย์